ระบบการเล่นพื้นฐานนะคะ เป็น Action เดินด้านข้าง แล้วก็ในการเดินทางท้ายฉากของบางฉากเนี่ย ก็จะมีบอสรออยู่ แต่ที่พิเศษนะคะ ก็คือการผ่านฉากที่นับเป็นระบบชั้นของหอคอย แล้วก็การเลือกเส้นทาง แถมยังมีตัวละครผู้ช่วยหลายชนิดนะคะ ที่จะออกมาเดินตามเรา
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาย้อนเวลารีวิว ซูเปอร์แฟมิคอม ตอนที่ 28 Magic Sword Action ฝ่าหอคอย ประเภท Action ผู้พัฒนา Capcom ปีที่วางจำหน่าย 1990 เนื้อเรื่องนะคะ ลอร์ดแห่งความมืด ดร็อกมา ผู้ซึ่งควบคุม Black Orb คุกคามโลก ซึ่งทำให้เขานะคะ ควบคุมโลกได้ทั้งหมด แต่เพื่อป้องกันเหตุการณ์นี้ อารัน ชายหนุ่มนะคะ จึงต้องฝ่าหอคอยที่สูงถึง 50 ชั้นค่ะ เพื่อไปจัดการกับเจ้าตัวบอสนั่นเองระบบการเล่นพื้นฐานนะคะ เป็น Action เดินด้านข้าง แล้วก็ในการเดินทางท้ายฉากของบางฉากเนี่ย ก็จะมีบอสรออยู่ แต่ที่พิเศษนะคะ ก็คือการผ่านฉากที่นับเป็นระบบชั้นของหอคอย แล้วก็การเลือกเส้นทาง แถมยังมีตัวละครผู้ช่วยหลายชนิดนะคะ ที่จะออกมาเดินตามเรา ทั้งอเมซอนสาวบาทหลวง หรือนินจาอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันแล้วก็ยังสามารถอัปเกรดตัวละครผู้ช่วยได้ 3 ระดับอีกด้วยค่ะ ความยากนะคะ ก็ให้ 7 เต็ม 10 ค่ะ ศัตรูตามทางค่อนข้างเยอะแล้วก็เก่งนะคะ การต่อสู้กับบอสเนี่ยเราต้องจับจังหวะดีๆค่ะ แต่ไอเทมช่วยเหลือในเกมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ความสนุกเนี่ยให้ 9 เต็ม 10 คือมันเป็นอีกเกมที่เล่นได้รู้สึกเพลินๆนะเพราะว่ามันมีผู้ช่วยหลายแบบอะไรเงี้ย แล้วกราฟิกเนี่ยก็จัดได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ถ้าเราเล่นเอามันไม่เอาจบเนี่ย ก็รู้สึกว่าจะสนุกอยู่ค่ะเกร็ดเพิ่มเติมนะคะ ฉากจบ 2 แบบ เมื่อเราเนี่ยทำลายหลอดแห่งความมืดได้แล้วนะคะ เกมก็จะมีคำถามให้เราเลือก 2 แบบค่ะ ระหว่างทำลาย Dark Orb แล้วก็คืนความสงบให้แก่โลก หรือเลือกที่จะใช้ Dark Orb เพื่อเป็นหลอดแห่งความมืดคนใหม่นั่นเอง สำหรับคลิปนี้นะคะ เก่ารัฐก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ